สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาวันนี้ก็เจอหม้อข้าวต้มเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปทำบุญกันค่ะ ไปทำบุญที่วัดพระพุทธบาทภูสิงห์นะคะ มีสามเณรบวชภาคฤดูร้อนค่ะ ก็เลยจะไปถวายภัตตาหารกันนะคะ ที่เห็นน้องสาวชี้โบชี้เบนั่นคือน้องชี้ให้ดูสวนทุเรียนค่ะเพื่อนๆ โตแล้วใกล้จะได้กินลูกแล้วนะคะ ชมวิวธรรมชาติทุ่งนาไปค่ะ พอวัดอยู่บนเขานะคะเพื่อนๆ ทางขึ้นเขาบนบนเขาที่วัดนะคะเพื่อนๆ เป็นทางลาดยางนะคะ สะดวกสบายขึ้นไปง่ายค่ะเพื่อนๆ ใครอยากไปนมัสการรอยพระพุทธบาทก็ไปง่ายสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเดินไกลนะคะ เพื่อนๆจะ
กินยังไงก็ไม่อิ่มหรอกทุเรียน
ทางลาดยางจนถึงวัดเลยค่ะ ทางลาดยางนี้ได้มาสมัยหลวงพ่อคูณ ท่านเดินทางมาที่วัดนะคะ อันนี้คือมณฑปนะคะเพื่อนๆ มณฑปของ เออมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทค่ะ แต่ก่อนก็ไม่มีเนาะ เป็นแบบว่าครอบกระจกไว้เฉยๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้ก็คือลานหินโล่งๆในสมัยก่อนเนาะ ในป่าค่ะ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่ามาก็คือแม่ชีท่านมาจำศีลภาวนาอยู่ในป่าเนาะ แล้วก็กวาดลานหิน กวาดใบไม้บนลานหิน แล้วก็เจอรอยพระพุทธบาทตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่มาก เราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆลองดู นี่คือรอยพระพุทธบาท ใหญ่นะเพื่อนๆ ยายตังเมก็กะไม่ถูกว่าใหญ่ประมาณไหนนะแต่ใหญ่ สัง สังเกตที่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรอยนิ้วเนาะ นิ้วเท้าของมนุษย์ อันห้านิ้วเหมือนมนุษย์เออ พูดไม่ถูกเนาะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ที่เห็นสามเณรวิ่งแตกฮือกันนะพี่น้อง ซนค่ะ ไปแย่อันลิงป่าค่ะเพื่อนๆ ไปแกล้งลิง ลิงไล่ก็พากันแตกฮือเลย ตลกดี ขำๆนะคะเพื่อนๆ สามเณรน้อยก็บวชภาคฤดูร้อนกันนะคะ ประมาณร้อยกว่ารูปนะมีตัวเล็กๆ น้องตัวเล็กๆก็มีนะคะ ก็รุ่นพี่ก็ดูรุ่นน้องกันไปค่ะ พระพี่เลี้ยงก็คงจะปวดหัวกันเนาะ อันนี้ใต้ต้นไม้ข้างศาลาค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ต้นนี้สวยเนาะ ผูกเปนอนแบบพอดีเลย อันนั้นคือศาลาการเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ใครอยากมาทำบุญช่วยสร้างก็มาได้เลยนะคะเพื่อนๆ
ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม มีคนเล่นเพิ่มอยากเล่นใช่ไหม เดี๋ยวพระอาจารย์พาเล่น เดี๋ยวนั่งสงบก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก พอเวลาเราฉันเสร็จ ก็ ให้ลุกกราบพระเสร็จแล้วก็ลุก แล้ว ไม่ กราบพระเสร็จแล้วก็ลุกไปล้างจาน ให้เป็นระเบียบ แล้วก็ กลับมา รับบาตร คนละใบ วันนี้จะพาไปบิณฑบาต อาชีพหลักของเราก็คือเป็นนักบิน ไม่ใช่ พวกสจวตพวก กัปตัน แต่เป็นสมณะสมณเณร
อันนี้ก็คือรถประชาสัมพันธ์
ขอตัวแทนในสักสองรูป
ระหว่างที่เณรน้อยจะออกบิณฑบาตที่ไหนก็จะมีรถประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเนี่ย เตรียมข้าวสารอาหารแห้งเพื่อจะใส่บาตรสามเณรค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สามเณรก็ฉันภัตตาหารอยู่ ก็ฉันเสร็จแล้วก็ต้องออกไป เป็นนักบินเหมือนที่หลวงพ่อท่านว่า <laughs> ขำๆนะคะเพื่อนๆสามเณรน้อยก็จะไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งค่ะ ก็ลงเขาไปนะคะเพื่อนๆ ก็หลังจากนี้ให้พรญาติโยมแล้วก็ เตรียมตัว ออกบิณฑบาต ลงไปวันนี้น่าจะลงไปวัดบ้านลมพุกนะคะเพื่อนๆ ก็ไกลพอสมควรค่ะ ระหว่างที่ รอสามเณรฉันภัตตาหารแล้วก็ พาเพื่อนๆมาดูรอบๆวัด หน้าหน้าร้อนก็ไม่ค่อยมีหญ้ามีอะไรรกเนาะ มันตายค่ะเพื่อนๆมันร้อนมาก ก็ประมาณเนี้ยกำลังแตกใบแตกยอดอ่อน ไม่รกมากค่ะเพื่อนๆ ตรงนั้นเป็นจุดชมวิวนะคะ ลมเย็นมากนะคะเพื่อนๆ หน้าร้อนแต่ก็มีลมเย็นนะ มันอยู่ในป่าเนาะ นี่คือต้นมะขาม น่าจะอยู่มานานแล้วเนาะต้นเนี้ย มะขามเป็นมะขามเปรี้ยวนะ ลูกยังเต็มอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ามะขามหวานนี่ก็คงไม่เหลือแล้วแหละ <laughs> ต้นสูงใหญ่กำลังแตกใบอ่อนเลยเพื่อนๆ สวย สวยเนาะ ต้นมะขามต้นนี้ อยู่คู่วัดมานานแล้วเนาะ อยู่คู่ป่ามานานว่าสันเถาะ สามเณรน้อยก็ ยืนชมวิวทิวทัศน์อยู่ รอ ออกบิณฑบาตนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆลงมาดูจุดชมวิวตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ ก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเขียวชอุ่มสวยค่ะเพื่อนๆ มันชันนะคะเพื่อนๆเรา มันลงไปได้แต่ว่ามันจะเป็นทางเล็กๆแคบๆชันๆเนาะค่ะ ข้างล่างนั่นก็เป็น เลือกสวนไร่นา ของชาวบ้านนะคะ วัดพระบาทภูสิงห์อยู่ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรักนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี ป่ามีเขาล้อมรอบนะคะ อันนี้เป็นดอกอะไรเห็นมันสวยดีก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็น เป็นดอกไม้แห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ มันแห้ง เตรียมจะหล่น ไปเกิดที่อื่น สวยแล้วก็แปลกดีนะคะ อันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ก็อยากถ่ายมาให้ดูนะคะเพื่อนๆ มันกำลัง แตกใบใหม่ แตกใบอ่อน ต้นหางนกยูงในป่า แล้วก็มี มะม่วงป่าด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เป็นต้นมะม่วงป่า ต้นมะม่วงป่านะคะเพื่อนๆ ทางโขดหินก็จะมีเหมือน ไม้ ไม้เหมือนไม้ประดับ ประดับป่านะเพื่อนๆ มันเลื้อยอยู่บนโขดหิน ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะสวยกว่านี้ค่ะ อันนี้แล้งขนาดนี้น้องอยู่รอดได้ก็บุญแล้ว ในต้นมะม่วงป่าค่ะเพื่อนๆ ต้นสูงใหญ่มาก ที่ลิงมันขึ้นมามันก็น่าจะมากินพวกผลไม้ป่าพวกนี้นะคะ นะข้างล่างก็ลงไปได้ค่ะเพื่อนๆ แต่มันชัน ก็อันตรายอยู่ กลิ้งตกลงไปก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
ไหนลิงหายไปไหนแล้ว
สมัยก่อนตอนเด็กๆก็ชอบแอบ พ่อแม่มาหาของป่าแถวๆรอบวัดนี่แหละเพื่อนๆ <laughs> หาผักป่า แต่ก็ไม่กล้าเข้าลึก กลัวเหมือนกันค่ะ ก็อยู่รอบๆวัดนี่แหละ หาเก็บผลไม้ป่ากินค่ะตอนเด็กๆ หาผักไปแกง หาอีลอกไปแกงค่ะเพื่อนๆ นี้กลับขึ้นไปข้างบนค่ะเพื่อนๆ ทางขึ้นทางลงก็เดินง่ายอยู่นะคะเพื่อนๆ เขาก็ทำให้มันขึ้นง่ายลงง่ายแล้ว ให้เหมือนแต่ก่อน ข้างบนก็เป็นมณฑปครอบรอยพระพุทธบาท มณฑปนี้ก็เพิ่งสร้างไม่กี่ปีหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า งบก็ค่อยๆทยอย หาผ้าป่ามาจัดสร้าง
กลับไปเรื่อยๆ
สะสมทุกปีทุกปีก็ได้มา ได้มณฑปมาหลังนึงจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะคะ ทำผ้าป่าสามัคคีผ้าป่าจากกรุงเทพมา
ใครที่เขา
สร้างวัดที่นี่ค่ะ
ธุระส่วนตัวเรียบร้อยก็นิมนต์มาหยิบบาตรไปคนละใบ
สามเณรน้อยก็พักแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
เวลา ก็ให้เรียนกัน
เพราะว่ากุฏิก็
พระเพราะว่าเรา
มีน้อยอ่ะไม่พอ
รีบหน่อย
ก็ให้น้องๆสามเณรกางเต็นท์นอนแบบนี้
เช้าเพราะว่า
บนลานหินนะคะเพื่อนๆรอบๆก็เป็นสวนป่าเลย
หลวงพ่อพระครู ธรรมยา เจ้าคณะตำบล
เป็นป่าจริงๆนะคะเพื่อนๆจ้ะ
กา
พอเลยจากนี้ก็อีกไม่กี่กิโลก็เป็นชายแดนไทยแล้ว ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะ
บาท
อันนี้ก็ทางไปกุฏิหลังอื่นเนาะเพื่อนๆ กลางคืนก็คงจะเงียบสงบน่าดูเลยเนาะ
ร่วมกิจกรรม
อันนี้เป็นต้นไม้ที่หลวงพ่อปลูกขึ้นใหม่เนาะ ก็โตมากแล้วนะคะเพื่อนๆ เหมือนทางเกวียนเนาะ เหมือนทางไปไร่ไปนาของเราเมื่อสมัยตอนเราเด็กๆเนาะ ใครเคยเดินทางไปไร่ไปนาแบบนี้บ้าง เราก็เคยเนาะ เคยนั่งเกวียนกับลุงกับป้าสนุกมาก นั่งห้อยขาอยู่ข้างหลัง <laughs> ทางเกวียนแบบนี้เลย เดินมั่ง นั่งเกวียนมั่ง นานๆจะได้นั่งทีเนาะ เกวียนก็ ต้นไม้คู่ป่าก็จะสูงใหญ่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ สูงมาก ไม่แน่ใจที่บ้านเราเรียกต้นสะเหลาเนาะเพื่อนๆ ที่บ้านเรียกต้นอะไรกันคะ สามเณรน้อยก็กำลังเตรียมตัว เพื่อจะออกบิณฑบาต กว่าจะรวมตัวกันเสร็จ ก็ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่เนาะ อันนี้ใครเคยเล่นบ้างเพื่อนๆ <laughs> ใครเคยไปแกล้งมันบ้างสารภาพมา ไอตัวที่มันชอบถอยหลังลงหลัวเพื่อนๆ คนไทยเขาเรียกแมงช้างใช่ไหมเออ อันนี้ เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ บาง
แถวเหมือนโรงเรียนอนุบาล
บางลูกก็ลืมบาตรมั่งอะไรมั่งเนาะ วุ่นวายไปหมด แต่งตัวยังไม่เป็น แต่งตัวไม่เรียบร้อย พระพี่เลี้ยงก็ช่วยน้อง ช่วย ช่วยน้องห่มจีวร ก็ขึ้นรถลงเขาไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจุดที่ไป บิณฑบาตก็ไกลพอสมควรเนาะ น้องตัวเล็กๆก็คงเดินไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ ก็มีรถ ไปส่งที่จุด รับบิณฑบาตค่ะ ก็ขออนุโมทนากับเณรน้อยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ